สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กันกับอาอินเซิร์ฟหนึ่งกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะมีเพื่อนๆขอมาถามว่า <laughs> อยากดูจังเลยชุดจูเซินเป็นยังไง วิธีทำเป็นยังไง พลังเพิ่มขึ้นขนาดไหน และจำนวนหินใช้เยอะยังไง ไปค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวอาอินจะพาไปดูกัน สำหรับชุดจูเซินที่อาอินใส่นะคะอาอินใส่เป็นคู่นะคะ ก็คือคู่ 9 คู่ 10 คู่ 11 ถามว่าทำไมอาอินถึงใส่เป็นคู่ล่ะคะทำไมถึงไม่ใส่เป็นเซตบอกได้คำเดียวค่ะ ไอเทมไม่พอ ฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือกใส่เป็นคู่นะคะ ก็แบบตัวนี้เนาะก็จะเป็นคู่ 9 จูเซิน 9 สีชมพูสีดาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจูเซินขั้น 11 3 ดาวสีแดงเนาะ2ชิ้นก็จะเป็นหัวกับเท้า แล้วก็จะเป็นจูเซิน 10 2 ชิ้นเหมือนกัน ถามว่าทำไมถึงต้องใส่2ชิ้นคะ เพราะว่าจูเซินพลังของจูเซินนะคะ จะแสดงอาการ จะแสดงความสามารถของมันก็คือ ต้องมี2ชิ้นขึ้นไป เป็นคู่เนาะ2 4 6 นะคะ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเนาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ เสร็จทีนี้เดี๋ยวอาอินจะทำการ ถอดสับเปลี่ยนชุด บอกเลยอาอินอยากใส่ชุดสีชมพู 11 มาก แต่ หินเทพไม่พอ ก็เลยใส่ได้แค่นี้ มา ตอนนี้เราจะทำการถอดเปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อถามว่าถอดทำไม ถอดเพื่อให้หินมันคลายตัวออกจากชุดเดิมนะคะ เราจะได้มารู้กันเลยว่าชุด 9 10 11 คุณจะต้องมีหินจำนวนเท่าไหร่ <laughs> เราก็สวมใส่ สวมใส่ชุดเดิมของเราก่อน ทำไมสวมไม่ได้วะ โอ้วิวเลยยังไม่ถึงแขน เดี๋ยวไปหาแขนมาใส่ก่อนนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนแขนไม่ได้จ้า เราใส่แขนอะไรอยู่วะ เราใส่โอเค เอาแขนนี้ไปใส่ สวมปุ๊บมันจะถามเลยว่า หินของคุณจะถอดออกคืนกระเป๋าครบทุกชิ้นนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราทำการถอดชุดแล้วก็เปลี่ยนชุดกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ เราจะไปที่หน้าทำจูเซินกันเนาะ เก็บอะไร เก็บอะไร มาที่หลอมค่ะ แล้วก็มาที่ฟังก์ชันชุด เราจะมาที่จูเซินกัน นี่ค่ะ อันนี้ก็คือการทำจูเซียน จูเซียน 9 ใช้หิน หญิงตัวนี้นะคะ หินตัวนี้ drop จากที่ไหนบ้าง หินตัวนี้นะคะ 1 เลย drop จากบอสโลกนะคะ อย่างที่2ก็คือ drop จากแดนรกร้างนะคะ ถามว่าต้องการหินเยอะๆทำยังไงอาอินทำคลิปไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวเอาคลิปอาอินจะแปะคลิปไว้ให้นะคะ วิธีการหาหินเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะใช้หินหญิงอยู่ที่ 238 ก็ไม่ได้อลังการอะไรมากมายนะคะ ตัวนี้เนาะ เสร็จทีนี้ก็จะมาถึงสนับมือค้ำฟ้า ตัวนี้นะคะเป็นไอเทมระดับ ขั้น 10 นะคะ ใช้หินอยู่ที่ 410 เนาะ แล้วเราก็จะมาถึงตัวนี้ ซึ่งเป็นขั้น 11 นะคะ ใช้หินยิงอยู่ที่ 625 เดี๋ยวเราจะลองทำจูเซียนกันก่อนนะคะ เราจะทำเป็นขั้นๆไปเนาะว่าแต่ละขั้นพลังเพิ่มเท่าไหร่ เริ่มจากขั้น 9 เลยค่ะ เห็นไหม เรากดตัวนี้แล้วนะ เรากดทำจูล่มแล้ว แต่พลังมันยังไม่เพิ่ม ฉะนั้นเราต้องหาคู่ให้มัน ก็คือเป็น 2 ชิ้นนะคะ พลังถึงจะเพิ่มเนาะ ให้เรากดเลยค่ะ 191,000 เพื่อนๆดูทันไหม 191,000 นะ 191,000 เดี๋ยวอินจะโน้ตลงไปให้นะคะสำหรับพลังแต่ละชิ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือจู 9 จู 10 จู 11 เดี๋ยวอินจะจดไว้ให้นะ เสร็จทีนี้เรามาที่ทำสนับมือค้ำฟ้า อันนี้ก็คือระดับขั้น 10 นะคะ เราต้องหาคู่มันด้วย กดไปชิ้นแรกมันจะไม่ขึ้น ฉะนั้นเรามากดชิ้นที่ 2 กันเลยค่ะ ระดับขั้น 10 เหมือนกันเนาะ อันนี้พลังขึ้นมา 216,000 นี่ขึ้นว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็เราจะมาถึงขั้น ทำจูเซียน ระดับ 11 กันนะคะ กดสร้างขึ้นมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ พลังเพิ่มขึ้นมา 250,000 อันนี้คือแบบ Exclusive มากเลยนะ เพื่อนๆทักมาขอแล้วเนี่ย เสร็จทีนี้เราจะมาถึงขั้นจูเซินกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูจูเซียนก่อน ถามว่าทำไมอาอินถึงอยากจะให้ทำครบ 6 ชิ้น ถ้าเป็นไปได้ เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นเนาะ เพราะว่า 6 ชิ้นน่ะ Attack มันก็เพิ่ม HP ก็เพิ่ม ทุกอย่างคือเพิ่มหมด แล้วก็จะได้ เพิ่มเป็น Attack เป็น 2% เพิ่ม Defensive เปอร์เซ็นต์ด้วย ตรงนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ แต่ว่าคืออาอินใส่ไม่ได้ เพราะว่าอะไร อินของไม่พอ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำจูเซินกันนะคะ ก่อนอื่นเลยคือจะแนะนำเพื่อนๆก่อนว่าไอเทมที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวนี้นะคะ หินจูเซิน ซึ่ง drop ยากอยู่พอสมควรนะคะ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือเป็นหินตัวนี้เหมือนกัน ฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่า drop ของที่ไม่ตรงกับอาชีพตัวเองสามารถเอาไปแลกกับอาชีพฝั่งตรงข้ามเราได้เนาะ เพื่อเป็นการ เพิ่มหินของเรานะคะ เดี๋ยวอินจะมา กดให้ดูนะคะว่าพลังเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนาะ เราเริ่มจากขั้น 9 กันก่อนนะคะ พร้อมนะ ปึ๊บ 338,000 เป็นไงพลังอึ้งไหมอึ้งทึ่งเสียวเลยการทำจูเซินนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำจูเซินค้ำฟ้าขั้น10กันเนาะ ตัวนี้นะคะสิ่งที่มีความแตกต่างจากขั้น9ขึ้นมานะคะก็จะคือหินสมบูรณ์หินสมบูรณ์ drop จากไหนหินสมบูรณ์ drop จากบอสโลกค่ะบอสโลก415 420 430นะคะขึ้นไปเนาะแล้วก็แดนลกล้าง นะคะ ตัวนี้เพื่อนๆก็สะสมกันไว้นะเดี๋ยวเราจะทำคู่10ให้ดูนะคะเพื่อนๆ กดสร้างชุด ตัวนี้ขึ้นมา 410,000 ค่ะ วันนี้ไออินเล่นจดสถิติเลยนะเนี่ยแบบ exclusive มากเลยอะ แล้วเราก็จะมาทำจูเซินขั้น11ให้เพื่อนๆดูนะคะชิ้นสุดท้ายแล้ว ฟืบขึ้นมา 480,000 ตัวเลขอลังการมาก ตอนนี้นะคะเราทำ จูเซียนกับจูเซินครบกันหมดแล้วทุกชิ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองรวมดูกันนะว่าทั้งหมดชุด 9 10 11 6 ชิ้นที่เราทำจูเซียนจูเซินเราได้พลังกันเท่าไหร่เนาะก็ตั้งแต่เราทำจูเซียนมานะชิ้นแรกเท่าไหร่ชิ้นแรก190,000 191,000เดี๋ยวนะ191,000 บวก 260,000 บวก 250,000 บวก 380,000 เอ้ย 338,000 แล้วก็บวก 411,000 บวก 480,000 เป็นเท่าไหร่เนี่ย 76000รวมจูเซียนจูเซินของอาเหมยเนาะก็จะเป็นเพิ่มพลังมาทั้งหมด 1,876,000 โอ้เยอะพอสมควรเลย สำหรับคลิปนี้ที่เพื่อนๆขอมาก็จบเพียงเท่านี้นะคะวิธีการทำจูเซียนจูเซินนะคะถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ